ว้าว หลังจากตี้ไก่เยียะป๋าแห้งละไว้ แล้วก็ในสวนน้อยๆ หลังบ้านไก่ยอดผักผงชูรสก่ำลังงาม ไก่ก็เลยว่าจะเอามาแก๋งใส่ป๋าแห้งเจ้า เริ่มจากต้มป๋าแห้งละไว้ แล้วก็ไปเก็บยอดผักผงชูรสในสวนน้อยๆ หลังบ้าน เก็บเรียบร้อยแล้วก็เอามาล้างหื้อสะอาด ป๋าแห้งตี้เฮาต้มละไว้ก็ได้ตี้พอดี ตักออกพักไว้หื้อเย็น พอเย็นแล้วก็มาแกะเอาเฉพาะจิ๊นเลยเจ้า เวลาแก๋งไก่ชอบแกะเอาเฉพาะจิ๊นจาอี้จะได้กิ๋นง่ายๆ แล้วก็เตรียมเครื่องต๋ามนี้เลย แล้วก็ไปต๋ำพริกแก๋งเจ้า พริกแก๋งก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว จะไคร้ กะปิ ต๋ำแล้วแล้วก็ไปคั่วในน้ำมันหื้อหอม ใส่จะไคร้ตุ๊บไปสักหางนึ่ง แล้วก็ตวยด้วยน้ำล้างครกเลยเจ้า พอน้ำเดือดก็ใส่ป๋าแห้งลงไป แล้วก็ตวยด้วยยอดผักผงชูรสเลย พอผักหยอบแล้วก็มาปรุงรสกั๋นเลยเจ้า จะใส่แค่รสดี ผงนัว แล้วก็น้ำป๋าเจ้า เรียบร้อยแล้วก็คนทุกอย่างหื้อเข้ากั๋น ละไว้แหมสักกำ เต้าอี้ก็เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ แล้วก็โรยผักป้อมต้นหอมปิดท้ายเหียนะเจ้า รสชาติของยอดผักผงชูรสจะเหมือนผักหวานเลยนะ มาเน้อ กิ๋นข้าวตวยกั๋น แก๋งยอดผักผงชูรสใส่ป๋าแห้ง ลำขนาดเจ้า